หมู่บ้านชิราคาวาโกะหิมะตกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีจากหมู่บ้านชิราคาวาโกะนะฮะ เฮ้ย ปากแข็งนิดนึง วันนี้มาเที่ยวหมู่บ้านชิราคาวาโกะ ตอนนี้อากาศประมาณลบหนึ่งองศานะครับ ถ้าพูดไม่เข้าใจหรือพูดไม่ชัดขออภัยด้วย หนาวมาก ที่ผมเดินทางมาเนี่ยวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยหิมะมันได้ถล่มมาก่อน สองสาม วันที่ผมจะเดินทางมาแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่จะเดินทางมาช่วงธันวาคมหรือว่าหลังจากที่ผมมาเนี่ย รับรองมีหิมะฟูแน่นอนครับ ตอนนี้กำลังเดินไปบ้านสามหลังที่มันเป็นไฮไลท์กัน เดี๋ยวผมแปะ Google Map ไปด้วยเพราะว่าบางคนอ่ะมาแล้วไม่รู้ว่ามันเดินไปทางไหนนะฮะ หรือถ้าเข้าใจง่ายๆอ่ะ เวลาเราลงจากจุด tourist จุดจอดรถอะไรอย่างเงี้ย เราเดินข้ามสะพานมาใช่ไหม มันต้องเป็นเดินข้ามสะพานยาวๆข้ามแม่น้ำมาก่อน แล้วเราก็จะเลี้ยวขวาตามแผนที่ที่ผมแปะให้ดู
หมู่บ้านชิราคาวาโก หรือที่หลายคนเรียกกันว่าหมู่บ้านชิราคาวาโกะ เป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความงดงามทางธรรมชาติ โอบล้อมด้วยเทือกเขา ที่นี่มีอายุมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ปีนะครับ จนได้รับเป็นมรดกโลกที่ญี่ปุ่น โดยองค์การยูเนสโกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อีกด้วย ที่นี่มีเอกลักษณ์เป็นอย่างมากนะครับในด้านสถาปัตยกรรมญี่ปุ่น ดั้งเดิมจะเรียกว่าสไตล์กัสโซ หรือว่าเรียกเต็มๆก็คือกัชโชสึคุรินะครับ ที่มีหลังคาสองด้านทำมุม หกสิบ องศาเข้าด้วยกัน หรือว่ารูปทรงจะเหมือนการพนมมือนั่นเองนะครับ โดยในคลิปนี้ผมเดินทางมาเที่ยวช่วงกลางเดือนธันวาคม เป็นช่วงที่หิมะเริ่มจะตกแล้ว ซึ่งช่วงที่หิมะตกนี่แหละ ถือว่าเป็นช่วงไฮไลท์ของที่นี่เลยครับ ผมแนะนำสำหรับใครที่มาและหาจุดที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ไม่เจอนะครับ นั่นก็คือบ้านสามหลังนั่นเอง เราจะเริ่มจากจุดจอดรถบัสหรือว่าจุด tourist นั่นเองนะครับ ที่ผมทำสีแดงๆเอาไว้ แล้วเราจะเดินข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ เราจะพบกับสี่แยกที่มีถนนรถวิ่งตัดผ่าน ให้เราเลี้ยวขวานะครับ แล้วเราก็ตรงตามถนนยาวๆเลย เลยโค้งมานิดนึงนะครับ เราจะพบกับบ้านสามหลังอยู่ทางขวามือนะครับ
ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงบ้านสามหลังแล้ว นี่ ตรงนี้ดูไม่รู้เรื่องนี้ด้านข้างนะครับ หลังหนึ่ง หลังสอง หลังสาม แต่ว่าเวลาไปถ่ายละ เราต้องถ่ายตรงกลางตรงนู้นเนี่ยที่คนเยอะๆกัน เดี๋ยวผมไปถ่ายแล้วเอาตัวอย่างภาพให้ดูครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
ผมอยากขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมผมในคลิปนี้แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้ด้วย หลังจากกลับไทยไปแล้ว ผมจะทำคลิปอะไรต่อไป ผมอยากฝากทุกคนติดตามผมต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.